ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย คำโบราณที่เขากล่าวไว้ มีความหมาย มีความลึกซึ้งเป็นที่สุด ที่ใดมีมิตรสหาย ที่นั่นมีแต่ความสบายและความสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวก ที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย ที่ใดไม่มีมิตรสหาย ที่นั่นไม่สบายและไม่สะดวก ที่ใดไม่มีพรรคมีพวก ที่นั่นไม่สะดวกและไม่สบาย จะไปที่ไหนก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เรามีมิตรสหาย มีเป้าหมายอยู่ ใหญ่น้อย ก็สามารถมีน้ำ มีข้าว มันก่อให้เกิดความสบายและความสะดวก ไม่อึดอัด ไม่มืด ไม่ตัน สามารถไปตรงไหนก็ได้ เพราะความเป็นคนที่มีมิตรสหาย ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย อย่าตัดมิตร อย่าตัดสหายเลย ยิ่งมีมิตรมาก มีคนที่รักมาก มีคนที่ผูกพันมาก ชีวิต ย่อมมีความสะดวกมากขึ้น เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่มีมิตรมาก แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ และ สามารถอยู่ด้วยความผูกพัน กลายเป็นสายใยของชีวิต เฉกเช่นกับอาหาร เจอเจอกันที่ไหน ทานข้าวหรือยัง กินน้ำหรือยัง ไปบ้านไหนเขาไม่เรียก ถึงเวลาทานข้าวเขาไม่เรียกกินข้าวก่อน เอาน้ำกินก่อน กินน้ำซะก่อน โบราณเขายังบอกว่า ไปบ้านเขา ไม่มีน้ำ ไม่มีข้าวเลี้ยง ไม่เรียกขึ้นบ้าน เหยียบไป แต่บ้านไหนไปถึง เขาเอาน้ำมาให้ คนยิ่งคนจีนไปแล้ว อุตส่าห์รินน้ำชามาให้ น้ำชามันดับกระหาย เดินเหนื่อยๆมันแก้ร้อน ดับกระหาย อาหารก็เฉกเช่นเดียวกัน มีข้าวต้ม มีข้าวสวย มีกับ มันยังความอิ่มหนำสำราญยังชีวิตให้เป็นไปได้ โบราณนี่บอกข้าวคำน้ำคัน เฉกเช่นโครงการนี้ อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด มูลนิธิวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โดยความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ทำให้คนที่อยู่ ร่มไม้ชายคาของวัดไตรมิตร มีความรู้สึกเป็นสุข ศิษย์ ไม่ว่าสมาคมศิษย์วัดไตรมิตร พระภิกษุสามเณรที่ ออกไปอยู่ที่อื่นกลับมา มีข้าว มีน้ำ มีทุกอย่าง ไม่หิว ไม่กระหาย นับเป็นบุญที่สุดแล้ว ถือว่าเป็นบุญของชีวิต วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของท่านผู้มีบุญ ซึ่งตั้งใจทำอาหาร เขาเรียกว่าพ่อครัวแม่ครัวหัวป่า ตั้งใจทำอย่างดี ปรารถนาให้อาหารทุกมื้อ เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ กับบรรดาท่านผู้มีบุญทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุการ กับ คุณสุนีพร อุตส่าห์นำส้ม อุตส่าห์นำ เกี่ยวกับเรื่องเบเกอรี่มาให้ ท่าน สัญชัย สส ของจังหวัดนครสวรรค์ อุตส่าห์นำส้มมาเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิง รัตนัสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ โดยฉับพลัน ทันที ทันใดด้วยเทอญ